X85J กับ X80J ต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์นะครับ กับช่อง LED TV Shop นะครับ มาทำความรู้จัก LED TV นะครับของรุ่น X80J และ 85J กันนะครับ ในส่วนของทั้งสองรุ่นนี้จะวางหลอด LED แบบตัว Direct LED Backlight นะครับ แล้วก็ได้ชิปประมวลผลนะครับตัว X1 4K HDR Processor นะครับ ช่วยปรับโฟกัสภาพนะครับ ช่วยลด noise นะครับ ลดค่า Input Lag นะครับ ทั่วทั้งใบหน้าจอนะครับ แล้วยกระดับนะครับ เฉดสีนะครับ ลดค่า Input Lag นะครับ แล้วก็เสริมเฉดสีนะครับ ด้วยฟีเจอร์ที่เรียกว่าตัว Triluminos Pro นะครับ สีสันสวยสดเป็น 3 มิติเลยนะครับ แล้วก็นะครับ Control นะครับ จะมีระบบตัว Light Sensor นะครับ แล้วก็ Ambient Optimization นะครับ แล้วก็นะครับสามารถปรับเสียงนะครับให้เข้ากับห้องเราได้ หรือเป็นความสว่างนะครับ ตัวนี้จะมี Light Sensor อยู่หน้าจอนะครับ มีทั้งคู่เลยนะครับ เกี่ยวกับ 2 รุ่นนี้นะครับ และทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็ได้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันการ Upscale ภาพนะครับ ให้ใกล้เคียงกับ 4K นะครับ แม้ว่าต้นทางจะมาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ Upscale ภาพได้นะครับ ต่อเนื่องนะครับด้วยเรื่องของลำโพงนะครับลำโพงจะออกทรงวงรีนะครับ เพื่อนะครับ ทำให้เสียงเบสนะครับลึกขึ้นผ่านฟีเจอร์ที่เรียกว่าตัว X Balance Speaker นะครับ ช่วยปรับโฟกัสภาพนะครับ ทั่วทั้งหน้าจอเลยนะครับ แยกสีนะครับ แยกอุณหภูมินะครับ ความคมนะครับ ถือว่านะครับ ยกระดับขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็นะครับได้ฟังก์ชันที่เรียกว่าตัวระบบตัว Google TV นะครับ ค่า UI จะเปลี่ยนไปนะครับ จะไม่เหมือน ในส่วนของตัวระบบ Android TV นะครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ผ่านระบบตัว Google Assistant นะครับ สามารถ เลือกสั่งงานด้วยเสียงได้หลากหลายภาษาเลยนะครับ แล้วก็นะครับแชร์คอนเทนต์ผ่าน Chromecast Built-in นะครับ Chromecast Built-in ก็อยู่ในมือถือนะครับ ระบบ Android นะสามารถแชร์คอนเทนต์ขึ้นเล่นบนจอทีวีทั้ง 2 รุ่นนี้ได้เลย แล้วก็รองรับ Apple AirPlay Apple HomeKit ด้วยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ รองรับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ สามารถค้นหานะครับ ดูสิ่งที่คุณรักนะครับ ควบคุมด้วยเสียงของคุณเลยนะครับ ฟังก์ชันตัว Google Assistant นะครับ รองรับนะครับภาพผ่านตัว Dolby Vision นะครับ สัมผัสประสบการณ์ความตื่นเต้นของโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็นะครับได้เรื่องเสียงนะครับที่เป็นตัวระบบ Dolby Atmos นะครับ รุ่นนี้นะครับเรื่องภาพและเสียงนะครับ ได้เท่ากันเลยนะครับ มาถึงข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างก็คือในเรื่องของ Motion 4 XR นะครับ รุ่น X80J ได้ 200 Hz นะครับ รุ่น X85J นะครับ ได้ถึง 800 Hz เลยนะครับ ถือว่าต่างกันนะครับ ต่างกันหลายเท่าเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว X85J นะครับ รองรับ 4K 120 Frame Rate นะครับ และ 120 Hz นะครับ เล่นเกมราบรื่นนะครับ และตอบสนองความเร็วนะครับ ที่ 4K 120 Frame Rate นะครับ ด้วย HDMI เวอร์ชัน2.1 นะครับ มีให้ทั้งช่อง 3 และช่อง 4 เลยนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นรุ่นนะครับที่นะครับรองรับตัว PS5 แล้วก็ Nintendo Series X แล้วนะครับ มี ALLM แล้วก็ VRR ด้วยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ คุณคือผู้ชนะนะครับ ตัว 4K 120 Frame Rate นะครับ หากลูกค้านะครับท่านใดที่มองหาทีวีที่จะเอาไปต่อกับเกม PS5 นะครับ ก็ควรที่เป็นตัว X85J นะครับ แล้วก็นะครับ เรื่องของความเร็วความเพลิดเพลินนะครับ ข้อแตกต่างก็คือเรื่องของตัว HDR นะครับ HDR ในตัว X85J นะครับ สามารถ control ความดำความสว่างได้ดีกว่าตัว X80J นะครับ อาจจะเนื่องด้วยจอนะครับ จอ X80J จะเป็นจอ IPS นะครับ จอตัว X85J จะเป็นตัวจอ VA นะครับ โดยพื้นฐานของเทคโนโลยีของจอก็จอการควบคุมความดำความสว่างก็จอ VA ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง LED TV Shop ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ